สวัสดีครับทุกท่านยินดีนะครับที่
สวัสดีครับ
ติดตามแล้วก็จะชม เอาพิมพ์ส่งดูอะไรเอาสวัสดีพิมพ์ส่งที่ส่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรเนี่ย
โอ้ดูแมงออกตามรูครับนี่
เอาอีก
ลองออกเต็มเลยนะครับ
ดูรูอะไรรูอะไร
รูแมงครับ
โอ้รูแมงนึกว่าดูรูอะไรโอ้โหดูอ๋อมันออกมาจากรูนั่นเหรอ
ครับ
อ๋อนึกว่าไม่ออก
โอ้
โอ้ไข่เดี๋ยวอย่าพึ่งสิ
ครับครับครับนี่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 
นึกว่าไม่ออก นึกว่าอยู่แต่ในถ้ำ
โอ้โห
มืดมืด เอาไข่ตรงนี้เต็มเลยเนี่ย นี่
ทำไมเป็นนั่นเนี่ย
ก็มันขาวไง นี่ขาวไข่
โอ้ยแกนี่ลำบากเยอะนี่
ถ้าอย่าพึ่งคิดมันเอาดู
ต้อง
นี่ไง
หาไม้ยิง
นี่ไข่
ครับครับ
ไข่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 นู่น ไข่เราไม่รู้ว่าข้างในไข่หรือเปล่านะ
ยังไม่ได้เข้าไปดูเร็วไง
ในนู้นอ่ะในนู้นอ่ะต้องไปส่องดูถ้ามันหยอดตำแหน่งข้างในนี่ก็คือไข่เยอะ ใช่ไหม แต่ว่าถ้าตรงนี้กินอาหารมันแรงมันก็จะไข่ตรงนี้แหละ
มาแล้วติดมาครับ
ลองง้างไอ้นี่ดูที่มันไข่ยังไงอ่ะ เอาดิ อ๋อข้างล่างนะเห็นแล้วขาวขาวขาวน่ะ
เห็นแล้วครับนี่
นู่นนู่นขาวขาวนู่นตอนนู่น
ก็นั่นเลยเนี่ย
ใช่แล้วอันเนี้ยเป็นไงบ้างอ่ะลองเปิดที่เปิด ตัวนี้ก่อน
เดี๋ยว
ไอ้อันเนี้ย
มันตกได้ครับยานี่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 
อ๋อเดี๋ยวมันตก อ๋อ เอาขึ้นมาอีกหน่อยดิ ขึ้นมาตรงนี้ ให้ดูกันว่าอ๋อมันก็อยู่ในนี้นะ
ครับครับ
นี่อยู่ในนี้ นี่อยู่ในไม้อย่างนี้ นี่ครับนี่คือไข่ใช่ไหม
ครับ
นี่คือไข่ก็ไม้ทุกอันก็จะมีไข่เต็มอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
แล้วก็ขูดออกไปขูดออกไปอย่างเงี้ย มันก็จะไข่อยู่ในนี้ในไม้เนี่ยใช่
ใช่
ทุกอันเลย นี่อย่างนี้ไข่ แล้วก็ขูด
เสียดายเสียดายล่วง
แล้วเอาไปไหนอ่ะ
เอาไป เอาไป
ขูดแล้วก็เอาไปลงบ่อใช่ไหม
รอเนี่ย ครับ
ถ้าเราไม่เอาลงบ่อก็ไม่ต้องขูดก็วางเป็นแผ่นไปเลยก็ได้ใช่ไหม
วางแผนครับ
แล้วเขาจะว่าเราขี้เกียจป่ะเนี่ยวางเป็นแผ่นอย่างนั้นนะ
โอ้ยขี้เกียจต้องออกดีอีกต่างหากมันออกหมดเลย
อ๋อออกดีต่างหากนะ
นี่นะเนี่ย
เอาถ่ายดูสิถ่ายดู อ๋อก็อยู่ในนั้นเนาะ
ครับ
ทุกคนก็จะเห็นมั่งไม่เห็นมั่งแล้ว นี่อยู่ในนี้ อยู่ในนี้ในรูนี้ ในรูนี้ อันนี้มันออกมานู่นไงจับตรงต้นตรงกิ่งไม้กินน้ำมันออกมากินน้ำใช่ไหม
กิน
อ๋อแต่นี้เห็นมันเนี่ย ทำไงแม่มันไข่รู้ไหม เอาไอ้แผ่นสีดำอ่ะ
แผ่นนั่น
ทากาวแล้วติด มันถึงจะไม่ไข่
ครับ
เพราะว่าแผ่นดำมันไม่ไปหามันจะบินออกเลย
นี่
เนี่ย
แผ่นขาวนี่ได้ไหมเนี่ย
แต่ว่าตอนนั้นนะต้องขูดก่อนต้องขูดก่อน
ครับต้องขูดก่อนไหมเนี่ย
เนี่ยทิ้งเลยมันขูดไม่ได้หรอกเนี่ยต้องเอาแปรงปัดปัดลงแล้วก็
ก็ตอนนั้นมันมีนะมันออกเยอะไงล่ะ
นี่ เอาแปรงปัดอย่างเงี้ยปัดปัดปัดมันลงมาใช่ไหม
ครับ
นี่ตรงนี้มันอุดไม่ได้เนี่ยเข้าไปเยอะเลยตรงเนี้ย
ครับ
ต้องเอาปูนอุดเนี่ยนี่ตรงเนี้ยเยอะเลยนี่ นี่ตรงเนี้ย
เอาอะไรเนี่ยหาวิธีอันนี้ได้ไหมเนี่ยยิงเนี่ยแต่มันไม่มีเหล็กยิงเนี่ย
ไม่ใช่เอาตรงนี้ก่อนสิ เนี่ยตัวเนี้ย เอาปูนอุดนี่ก่อนเนี่ยนิดเดียว ดูสิมันไม่ออกเห็นไหมเสร็จแล้วก็ตรงเนี้ย เอากาวทา ก็เอาไอ้ผ้ายางเราอะเห็นไหม
สีดำ
ปะเลยเพราะว่ามันจะไม่
ครับ มันจะไม่จอย
ไข่กับสีดำมันไม่เกาะ
ครับ ครับ
แล้วมันจะบินออกเลย นี่มาไข่เต็มเลยเห็นไหมเนี่ยหยอดเต็มเลยเนี่ยไข่ นี่ใต้นี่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  ก็หาสีดำปิดกาวติดทาเลยนี่นี่นี่รูพวกนี้
ทาเลยอ้อมเลยเอาเป็นสีดำหมดเลยเนี่ย
กาวติดเลยเนี่ยนี่เนี่ยนี่ใช่ทาเลยอ้อมเลยเป็นสีดำเลย
ครับ
เดี๋ยวมันก็บินหนีเองแหละ
ครับตัวสีดำนี่
ข้างในนี่ไปดูโอ้ยต้องหยอดตรงนั้นนะไปส่องดูหยอดไหม ถ้ามันหยอดอะยุ่ง สเปรย์น้ำหน่อยสิ
ที่วันนี้
อ๋อต้นนี้มันก็จับอยู่จับน้อยเดี๋ยวต้นอื่นมาวางดีกว่าไหม
ตัวนี้ใหญ่อย่างนั้นแหละงามจับ
เอาเดี๋ยวเอาใบใหญ่ๆมาดีกว่าใบนี้ไม่จับ ให้น้ำมันหน่อย จะกินน้ำแล้วมันหิวน้ำ กำลังออกมาวางไข่ครับ อยู่ในวันเวลาที่กำลังออกจาก ดักแด้มาแล้วก็มาวางไข่เต็มไปหมด ก็ให้น้ำหน่อย ละอองน้ำอย่างนี้ ละอองน้ำ แล้วกินน้ำทีเนี้ย เอาปิดก่อนครับ
นะ
ปิดแล้วครับ
เป็นน้ำเหรอ
ใช่ เปียกแล้วครับ โอเค สักพักหนึ่งเราก็ ค่อยสเปรย์แบบนี้แหละสเปรย์ทีละนิดแหละฟูดฟูดฟูดสเปรย์30 วิแล้วก็ปล่อยไม่งั้นมันก็จะเปียก
ดูน้ำลองแฉะหลายกับ
ใช่อย่างนี้ก็ถ้ามันแฉะแฉะมันจะเงี้ยมันจะเปียกน้ำจมน้ำตายไง ก็เดี๋ยวสักพักนึงก็ค่อยสเปรย์ใหม่ เป็นไงหยอดไหมใครอะ
โยนเนี้ย
หยอดไหนอะ
นี่
ข้างในเหรอ
ครับ
ตรงไหนอะ
นี่
เยอะไหม
เยอะคือกันนี่เป็นต้องปิดสีดำอีกเงี้ยอย่างเงี้ยว่า
ก็เอาสีดำไปแปะข้างปิดอย่างเงี้ย
ครับครับ
แล้วก็เจาะรูให้มันออก
ครับ
แต่ว่าอันนั้นก็อันนั้นนี่เอาแปรงไปปัดปัดปัดเท่าที่เอาได้เนาะ
ครับ
ไม่งั้นมันก็จะเสียเปล่า
ใครเอาตรงนี้
แล้วไปดูนู่นที่มันอยู่อะไข่ไหมตรงใต้ตูดใต้อะไรมันนู่นน่ะ
ใช่พอผมมาใส่แล้วผมล่างอีกทีไงอะไรเงี้ย
เออโอเคอันนั้นมนุษย์ถ้ำเหรออยู่ในนั้นน่ะเข้าไปในทำอะไรที่ถ้ำ
โอ้ยอยู่นานไม่ได้เนี่ย
อ๋ออยู่นานไม่ได้ โอเคขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมแนวทางในการพัฒนาการเลี้ยงเพื่อต่อยอดไปเป็นอาหารสัตว์ อาหารไก่นะครับ